หลักการกำหนดหมายเลขเรือ หมายเลขตัวที่ 1 แสดงประเภทเรือ ซึ่งกำหนดไว้ 9 ประเภทคือ หมายเลข 1 คือเรือบัญชาการ และเรือสนับสนุนยกพลขึ้นบก หมายเลข 2 คือเรือดำน้ำ หมายเลข 3 คือเรือโจมตีเร็ว หมายเลข 4 เรือพิฆาต เรือฟริเกต และเรือคอร์เวต หมายเลข 5 คือเรือตรวจการ หมายเลข 6 คือเรือทุ่นระเบิด หมายเลข 7 เรือยกพลขึ้นบก หมายเลข 8 เรืออุทกภัย เรือช่วยรบ และเรือประเภทอื่นๆ หมายเลข 9 คือเรือบรรทุกอากาศยาน หมายเลขตัวที่ 2 แสดงชุดเรือหรือชั้นของเรือ โดยเรือที่มีคุณลักษณะใกล้เคียงกัน จะมีการจัดรวมไว้ในชุดเดียวกัน หมายเลขตัวที่ 3 แสดงลำดับที่ของเรือในชุดนั้นๆ โดยเริ่มจากลำดับที่ 1 เรียงต่อกันไปตามลำดับ หากเรือชุดมีเกิน 9 ลำ ลำที่ 10 จะเพิ่มเป็น 4 ตัว ระเบียบการเขียนชื่อเรือ ชื่อเรือมีระวางขับน้ำปกติตั้งแต่ 150 ตันขึ้นไป ให้ทำด้วยทองเหลือง บนพื้นสีน้ำเงิน ติดกับตัวเรือตอนท้ายหรือแนวน้ำ ยกเว้นเรือบางลำหรือบางประเภท ถ้าติดชื่อบริเวณดังกล่าวไม่สะดวก ให้ติดไว้ข้างเรือตอนท้ายทั้งสองข้าง ส่วนเรือดำน้ำให้ติดไว้กับตัวเรือทั้งสองข้าง ค่อนทางหัวเรือ เหนือแนวน้ำขณะลอยเต็มที่ ชื่อเรือที่มีระวางขับน้ำปกติต่ำกว่า 150 ตันลงมา ให้เขียนด้วยสีขาวไว้กับตัวเรือทั้งสองข้างตอนหัวเรือ ตรงกึ่งกลางระหว่างแนวน้ำกับแนวกราบเรือ ให้ติดชื่อป้ายเรือที่มีระวางขับน้ำตั้งแต่ 100 ตันขึ้นไป และประเภทเรือตรวจการใกล้ฝั่งที่ข้างสะพานเดินเรือ ทั้งสองกราบ เป็นภาษาไทยอยู่ด้านบน และเป็นภาษาอังกฤษอยู่ด้านล่าง โดยลักษณะของป้ายชื่อเรือให้เป็นไปตามที่กองเรือยุทธการกำหนด การเขียนหมายเลขเรือให้ใช้ตัวเลขอาราบิก
ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง และการสนับสนุนช่องของเรานะครับ โปรดกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ